สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดครับในคลิปนี้ครับ เป็นคลิปต่อเนื่องครับพามาดู ฟาร์มมาตรฐานของ สมาชิกนะครับเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับ มีระบบน้ำที่ เป็นระบบลูกลอยนะครับ การจัดการที่ดีนะครับคอกนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีโอกาสนะครับต้อนรับคณะนะครับจากจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ มาชมก็เลยเลือกฟาร์มของสมาชิกอยู่ที่บ้านแคมพุ่งนะครับนางสำลีภาวนีนะครับ เพื่อเป็นที่ ให้ความรู้กับ ผู้มาร่วมอบรมนะครับ พามาดูวัว
จบแล้ว จบแล้วบิ๊กตู่ถึงเชือก บิ๊กตู่ไปแล้วเดี๋ยวบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กลุก ลุกลุก บิ๊กโจ๊กจะเป็นหรือเปล่า ลุก
นะครับมาดูระบบน้ำครับ นี่
ลุกไป บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก บิ๊กป้อมอันนั้นบิ๊กเต่า
<laughs>
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กบิ๊กป้อมบิ๊กบิ๊กตู่
มามาดูด้านหลังครับระบบการจัดการเกี่ยวกับขี้ของวัวครับมูลวัวนะครับนี่ เผื่อใครมีไอเดียนะครับอยากทำแบบนี้นะครับทำได้นะครับทำเป็นคอกแล้วก็ ปล่อยที่ว่างข้างหลังไว้นะครับ เวลาวัวขี้ก็กวาดกวาดออกมาเลยนะครับอาจจะทำวันหนึ่ง อาจจะสองวันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งตรงขี้วัวนี่ก็เพิ่มมูลค่านะครับ แต่ว่าที่สำคัญอย่าเทพื้นนะครับตรงที่ไว้ขี้วัวนะครับเพื่อให้ น้ำพวกความชื้นนะซึมลง พื้นนะครับ ขี้วัวจะได้แห้งเร็วก็ตักขายนะครับ โซนทางสกลนครก็ตกกระสอบละ สี่สิบบาทนะครับ ก็เพิ่ม มูลค่าให้กับ ของเสียหมายถึงว่าขี้วัวอีกนะครับ ขี้วัวขุนนี้ มีประโยชน์เยอะกว่าขี้วัวทั่วไปนะครับเพราะว่ามีทั้ง ยูเรียนะครับในอาหารนะครับถึง คุณพวก คุณประโยชน์ของ ที่เหมาะกับการใส่พืชใส่นาข้าวนะครับเยอะนะครับสำหรับขี้วัวขุนนะครับ มีประโยชน์ครับ เผื่อใครสนใจนะครับทำแบบนี้ได้นะครับโรงเรือนนะครับ ก็น่าจะกว้างประมาณสักสามเมตรนะครับ ยาวก็น่าจะประมาณสามเมตรนะครับคอกนี้ ใส่วัวได้น้ำหนักถึงตันได้นะครับ แต่ที่สำคัญต้องเทพื้นด้วยนะครับ ที่วัวพักนะครับ วัวกันมัน ที่มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับต้อง เทพื้นนะครับ นี่ นี่พามาดูบรรยากาศครับ ได้ต้อนรับคณะจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็เลือกเอาที่ ฟาร์มนี้นะครับ มาให้ดูนะครับ ซึ่งได้ความรู้ครบนะครับ เจ้าของฟาร์มก็น่ารักมากนะครับ คุณลุง
น้ำปลอดภัยได้น้ำต้องปลอดภัยได้
พี่ว่า
เออ
ว่าเป็นตัวเรื่องว่าอาจารย์
เอา เขาเขามายกถูกเป้าเขามาตรวจ แล้วก็คัด
ตั้งมาตรฐานนี่
ของลุงไพศาลเขา
เดี๋ยวของมาเอาพวกผมนี่สารงานมันได้เรียนมันได้
อันหกอึ้งตึ้งยุคเขากับ บ่มาเฮ็ดน้ำใด เออ
อ๋อต้องดูคุณภาพด้วย
เจ้าของฟาร์มครับ
เออดูคุณภาพเลยใส่ใจเด้เขาว่าใส่ใจ เห็นยังกระยาต้องใส่ใจมัน
แล้วปุ๋ยพ่อไปทำอะไรต่อขายบอ ขายบอปุ๋ย
อันปุ๋ยนั่น เขาใช้กอไผ่บ่มีเวลาอยากได้มากอกเอาเลย
เออบอก
เออ
ไอฟรี
เออบ่แม่นไห้ฟรี
ไอฟรีสำหรับเราอาจารย์
สอบละสามสิบบาท
โอ้
เออกอกเองเลยสามสิบบาท กอกเอาร้อยนึงกับแถมห้าห้ากระสอบ
ผมแถมไรวะเนี่ยเราไม่ได้ขอ
<laughs>
เขามาเอาเกือบเบิดไปหลาย
เกิดตกยุ่ง
มานี่มานี่
มันย่าน มันย่านน้ำเลย มันย่านน้ำเลยครับ เอาน้ำใส่มันสิลุกเลย ชึบ ครับ มันกินเต็มที่มันกับบ่ค่อยอยากลุกมันก็นอนครับ เพราะว่าพวกในในอาหารที่แกมักนะมันคล้ายๆเฮากินเบียร์นี่แหละมันสิมี มันมียีสต์เนี่ยมันเทศเนี่ยมันง่วง กินแล้วก็แค่พักผ่อน นะครับถ้าถ้ากะมองแบบภาพภาพง่ายๆเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอนแหละ แม่นครับ รูปร่างดีซากใหญ่ครับซากมันจะใหญ่ครับเพราะว่า เราสังเกตตรง ซากก็หมายถึงว่าหัวเท้าข้างในออกเนาะเครื่องในบ่หลายครับแบบถ้าเป็นงัวที่เป็นท้องท้องแบบท้องใหญ่ๆนะอันนั้นมันก็ออกไปข้างในเมื่อต่างที่บอกว่าเราต้องหาโครงสร้างแบบนี้ นะครับ ครับครับสูงอีก
เหมือนตัวรูปปั้นที่อยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
<laughs> ครับ เขาให้เขาต้องหาเป็นทรงกระบอก ก็ก็คือก็คือแกจะจะคัด คนที่มาส่งแกกับ รู้สเปคของแกนะแต่ราคาแกไม่เกี่ยงถ้าแบบ ถ้าแบบถูกใจนะครับก็รู้สเปคเลยต้องขนมาให้แกเพราะว่าแก ว่าง่ายแกก็มีทุนนะ
มีหน้าที่ว่าฉันจะหาวัวส่งให้เธอ
อ่า ใช่ครับถ้าถ้าถ้าคนทุนน้อยเอาไปไปหุ้น ถ้าทุนนี่เกรดนี่เอามานี่ประมาณนี้นะครับพอค่าจะมาส่งแกจะไม่ต้องไปหาเอง มักก็คือเอา นะครับ เพราะว่าเคยเลี้ยงเป็นแบบนี้แล้วผ่านแกก็เฮ็ดได้นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับทุนนั่นแหละ
ขึ้นอยู่กับทุนนะครับ
แม่นครับขึ้นอยู่กับทุน ต้องขึ้นอยู่กับคนเคยแต่ถ้าเขาเลี้ยงใหม่เขาก็ต้องยอมยอม ต้องเรียนรู้อีกเลย
เรียนรู้อีกครับ
ครับต้องเรียนรู้แม่นครับ
ของใหม่ก็ธรรมดานะ
มันมันมันอยู่กับดวงนะครับเรื่องของสิ่งมีชีวิตครับ
เหมือนเราไปตลาดงัวใหม่อ่ะเราก็พึ่งเดียวก่อน
เออต้องต้องโดนถูกตัวเด้
โดนทุกตัวครับ
ครับถูกตัวแหละ
แล้วได้แข็งแกร่ง
ครับ
พอเริ่มไปสักเดือนสองเดือนนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มรู้จักแล้ว
คล่องแล้ว <laughs>
ตอนตอนอายุกี่ปี
อะไรครับ
ตอนตอนตอน
ตอนตอนก็ประมาณสองปีสามปีก็ตอนใด แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นวัวถ้าเรา เป็นวัวปล่อยทุ่งที่มีตัวเป็นเป็นแม่พันธุ์เยอะๆนี่ เราต้องตอนตั้งแต่แปดเดือนอย่างวัวโพนยางคำนะ วัวฝูงเพราะว่าอย่างเพราะว่ากัน มันขึ้นทับอ่า แต่แต่ถ้าเราดูแลได้ก็ ถ้าช่วงดีก็คือช่องสองปีอย่างตอน ตอนเร็วมันสิเกี่ยวปัญหาเรื่องคอมันสิบาง มันสิมันสิชะงักการเจริญเติบโตไปนำได้ส่วนมาก
เจ็บใช่ไหมครับ
ใช่ครับชะงักเลยล่ะลั่งไปเลยภาษาบ้านเฮานะ นะครับ
โอ้ถ้าเลี้ยงเป็นฝูงต้องตอนไว
เป็นฝูงเฮาต้องตอน
ตอนไว
สั้นสั้นแต่เฮาแต่ข้อดีของของเลี้ยงเป็นฝูงนี่แต่เฮาต้องมีวัวตัวคุมแต่เฮาต้องไป ไปเบี่ยงพวกลึงมันให้มันออกข้าง
อ๋อครับ
เป็น เนาะคือดอกเนาะ
เราทำทำทำ
ทำเป็นตัวคุมฝูงอะนะเฮ็ดให้มันฮู้ว่ามันเป็นสัตว์
ทำให้มันออกข้าง
เขาเคยผ่าอยู่เขาเขาสิผ่าออกข้าง
อาจจะพาออกข้างครับ
อ่าเฮาต้องเฮาต้องเห็นอันนั้น
ตามไฟ
ครับ
ฟาร์มฟาร์มงัวนม
จับสัตว์จับสัตว์ครับ
ไว้จับสัตว์
ใกล้ใกล้ใกล้จะออกไป
ยังครับยังครับผมยังยังยังบ่เต็มครับพวกนี้ ยังบ่เต็มยังบ่เต็มเลยครับ มันต้องใหญ่ได้กว่านี้อีกงัวนี่
อืม
ต้องใหญ่ได้กว่านี้อีก เจ้าของก็ยังบ่พอใจ เราบ่ได้ขายง่ายเด้คำเราบ่ได้ดังใจเรา
อืม
คนขักอยู่เด้
แต่ที่ว่าเอาไปที่ไปดูที่เชือดเล็กกว่านี้อีกนะ
ครับแต่ก็มันมันก็กระจายมาอยู่ทุกทุกที่อะครับ
ครับ
แล้วแต่โซนมันจะเป็นแล้วแต่พื้นที่บางพื้นที่สิมีแต่งัวรุ่นนี้
ครับ
บางพื้นที่ก็เป็นงัวน้อยบางพื้นที่ก็เป็นงัวงัวกี้งัวลาดแล้วแต่เพราะว่าเป็นงัวในหมู่บ้านเขา
ครับ
นะครับ
มวนบ้านนี้เลี้ยงได้บ้านข้างๆก็เลี้ยงเลี้ยงเหมือนเหมือนกัน
อ่าอ่า แม่นครับบางคนเขาจะมีพวกแม่พันธุ์ลาดเขาก็ผสมชาโลเล่ใส่ ครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากเป็นกำลังใจช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ